สวัสดีครับจากนัทนะครับสวัสดีลูกค้า FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปนะครับประจำวันที่ 28 นะครับเมษายน 2567 นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาหลักนะครับสาขาในนะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองนะครับวันนี้มีสตาร์ทเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ L3408 นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 179,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถเครื่องยนต์ 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับช่วงนี้ออกดีเลยวันนี้ก็มีส่งมอบนะครับเป็นรถ L3408 นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะมีโรตารี่นาซ่าอีกหนึ่งตัวนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถไถมือ 2 กับเราไว้ใช้งานนะครับเงื่อนไขเราง่ายๆครับเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับรถทุกคันนะครับมีประกันมีการตรวจเช็คนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะซื้อตามสภาพนะครับไปไว้ใช้งานก็ได้นะครับมีทั้งราคาก่อนเก็บและราคาที่ปรับสภาพสวยๆแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 0447 นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราไปรีวิวนะครับที่สาขานอกนะครับวันนี้ก็มารีวิวที่สาขาในบ้างนะครับมีรถรุ่นไหนบ้างก็พามาชมครับคันแรกนะครับเป็นรถตัก FM World นะครับคันนี้ยังอยู่นะครับ WD454K เป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับคันนี้ผมขายในราคาทุนแล้วนะครับอยู่ที่ 430,000 บาทใครได้ไปผมถือว่าคุ้มนะครับมาใครที่ต้องการเอาไปไว้ตักนะครับไปไว้ยกนะครับตัวนี้นะครับเหมาะเลยนะครับเป็นรถใหม่มือหนึ่งขนาด45แรงม้านะครับรถชื่อผมเองด้วยนะครับราคาเพียง 430,000 บาทจัดส่งฟรี300 กม.นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็นยันม่านะครับ สาวกยันม่าช่วงนี้มียันม่ามาทั้งหมด3คันเนาะตอนนี้เหลืออยู่3คันมี51แรง1คันยันม่า39แรงเหลือ2คันนะครับตัวนี้เป็น EF 514T นะครับขนาด51แรงม้าคันนี้รวมตรวจเช็คทำสีนะครับแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วย1คู่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับรวมของเหลวใหม่นะครับแล้วก็รวมเก็บสีให้นะครับ 359,000 บาทรถจดทะเบียนปี 2562 ครับเป็นยันม่า51แรงม้าตัวนี้นะครับเป็นรถที่นิยมใช้นะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังนะครับรอบจัดรอบเร็วมากนะครับใครที่หารถไถนะครับสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับตัวแรงไว้ใช้งานนะครับแล้วก็เป็นรถตลาดด้วยนะครับแนะนำเป็นคันนี้นะครับ หรือว่าท่านใดที่หาผานยกล่องนะครับ หางขุดมันนะครับหางตัดหญ้านะครับหางพรวนหรือคาดนะครับไว้สำหรับคาดนาก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมาอีกหนึ่งคันครับที่เข้ามาใหม่นะครับคันนี้เดิมๆสวยตามสภาพนะครับสภาพยางคันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณยางหลังประมาณ 90% นะครับยางหน้าประมาณ 85% นะครับเป็นรุ่นคูโบต้า L4 3408 DI นะครับ34แรงม้านะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบไดเรกนะครับเป็นรุ่นที่ไม่ต้องได้เผาหัวสตาร์ทแล้วนะครับรถสีเดิมๆนะครับตรงนี้ก็มีผุบ้างนิดหน่อยครับตามอายุการใช้งานเนาะ คันนี้นะครับผมปล่อยที่ราคา 195,000 บาทครับใช้งานอยู่ที่ 3,789 ชั่วโมงการทำงานครับ 195,000 ครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการซื้อแบบคุ้มๆนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 210,000 บาทนะครับได้โรตารี่ปั่นดินพร้อมนะครับ 210,000 บาทได้ครบ 3 ชิ้นนะครับ L3408 Ti ระบบเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังเป็นรถเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับก็ เหมือนกับพวก L40 เหมือนกับพวก L36 ครับรถที่เหมาะใช้งานนะครับกับประเภทนาประเภทไร่มันสำปะหลังนะครับหรืองานเกษตรในครัวเรือนของเรานะครับดันได้ไถได้2เพลา 4 wheel ครับมาอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าไคโอตินะครับ EX50 นะครับ50แรงม้านะครับ คันนี้เป็นรถที่ใช้ดีหนึ่งรุ่นนะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็หางนะครับรถจดทะเบียนปี 2558 นะครับ4 wheel ไฟฟ้า PTO ไฟฟ้านะครับมี draft control ด้านหลังนะครับมีจอยเสียบน้ำมันให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาเพียง 259,000 บาทซึ่งราคาผมถือว่าคุ้มๆนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับจัดส่งฟรี300 กม.นะครับคันนี้ไม่ได้รวมเช็คเก็บจุดรั่วซึมนะครับพื้นเพเดิมรถถือว่า แห้งดีนะครับ แห้งดีนะครับไม่รั่วไม่ซึมยางสวยทั้ง4เส้นนะครับ ถัดมานะครับพามาชม L3608 ครับ ตัวนี้เก็บแค่สีคันล่างนะครับกระจังหน้ามีแตกนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 269,000 บาทแล้วกันนะครับ 269,000 บาทนะครับปรับลดราคาลงให้นะครับอุปกรณ์ได้ใบดันแล้วก็หางนะครับรถไม่ได้เช็คอะไรนะครับก็คือขายไปตามสภาพนี้นะครับมีเก็บแค่สีคันล่างนะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นครับด้านหน้าแล้วก็ได้หางพวนนะครับรถใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงจดทะเบียนปี 2554 ครับ อีกหนึ่งคันครับสวยๆนางฟ้าเลยนะครับปีน้อยใช้งานน้อยนะครับ 1,800 ชั่วโมงนะครับคันนี้เดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับจบภายในราคา 339,000 บาทนะครับคุณได้ชุดใบดันใหม่นะครับเป็นชุดใบดันของ 36 หน้าใบดันกว้างๆเลยนะครับพอยางชุดนี้หมดแล้วนะครับลูกค้าก็สามารถอัพไซส์ยางเป็นไซส์ยางของ 36 ของ 40 ได้เลยนะครับเพราะว่ากระทะล้อมันใช้ขอบเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ L3218 SP นะครับรถจดทะเบียนปี 2565 นะคันนี้นะครับ 339,000 บาท มาอีกหนึ่งคันครับ L3608 DT นะครับตัวนี้ ฟิตเครื่องใหม่เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่นะครับสภาพยางอยู่ที่ 90% ครับสีสันเดิมสภาพสวย นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทครับ 279,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นสีเดิมสภาพนี้ครับของเหลวเปลี่ยนให้ทั้งหมดแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับจับจองกันได้เลยนะครับคันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังรถปี 54 เช่นกันนะครับ มาตัวถูกครับ L3408 นะครับราคาอยู่ที่ 179,000 บาทครับคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเครื่องยนต์เป็น 3 สูบตัวนี้ต้องได้เผาหัวสตาร์ทนะครับไม่ได้ไม่มีใบเอกสารแจ้งเกิดนะครับมีใบซื้อขายให้นะครับอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังครับสำหรับ34แรงคันนี้นะครับ ดูนะครับสีสัน สวยๆครับใครที่มีงบไม่เยอะครับจับจองได้เลยนะครับนะคันนี้นะสวยๆนะครับ34แรงม้านะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาครอบเพลาไว้น่าจะไปแปลงใส่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รถก็พื้นเพน่าจะมีการเก็บสีมาแล้วนะครับ มีการเก็บสีมาแล้วนะครับ ลูกค้าน่าจะขยับรุ่น คันนี้นะครับ179,000 บาทครับราคาเริ่มต้นของวันนี้นะครับ หมายหนึ่งคันครับกับเจ้า L4018DT นะครับ40แรงม้าครับเครื่องยนต์เป็น3สูบไดเรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคา 355,000 บาทแล้วกันนะครับ 355,000 บาท ได้อุปกรณ์ใบดันแล้วก็หางพวนครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเดี๋ยวแผ่นหลังคาผมเปลี่ยนให้นะครับแผ่นหลังคาผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับสภาพยางก็ถือว่าอยู่ในระดับ 80% นะครับ 80% นะครับตัวนี้รถปี 62 นะครับอีกหนึ่งคันครับราคาคุ้มๆยังอยู่นะคันนี้เป็นเจ้า New Holland นะครับ New Holland 48 แรงม้านะครับเป็น TC 48R นะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบไดเรกครับคันนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับผมเก็บสีคันล่างนะครับสีชุดบนนะครับเป็นสีเดิมนะครับแผ่นหลังคาไม่มีแตกนะครับรถถือว่าสภาพสวยนะครับมีช่องต่อน้ำมันด้านหลังด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับคันนี้ราคาเพียง 259,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 2558 นะครับ58 นะครับ อีกหนึ่งคันครับ กับ อิเซกิ นะครับ NT 542 AW นะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบครับหน้ายางกว้างครับผมชอบอิเซกิคือหน้ายางหลังกว้างนะครับแล้วก็ระบบถือว่าแน่นๆเป็นเครื่องยนต์3สูบที่มีเทอร์โบติดตั้งมาพร้อมจากโรงงานนะครับคันนี้นะครับจากราคา 340,000 นะครับผมปรับราคาเหลือแค่ 320,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาสุดคุ้มเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้คันนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ อีกหนึ่งคันครับคูโบต้า L4508DI นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบไดเรกนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้นครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยางหลังก็มีตำหนินิดหน่อยครับยางหลังก็ประมาณ 95% นะครับตัวนี้นะครับราคานะครับสุดคุ้มเลยเพียง 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทรถสวยๆนะครับคันนี้คือเช็คร้อยนะครับเช็คร้อยทำอะไรบ้างนะครับก็เกริ่นไปในหลายคลิปแล้วเนาะ แป๊บสายไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับกระจังหน้าเบิกใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับชุดกระจังหน้านี่ถือว่าแพงมากๆนะครับฝาข้างเนี่ย2,700แก้มหน้านี่ชุดหนึ่งเกือบ 5-6 พันนะครับชุดหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวนี้น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนใหม่นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับรับประกันเครื่องยนต์3เดือนหลังการขายนะครับตัวนี้นะใครที่สนใจนะครับราคาเพียง 289,000 บาท มาคันสุดท้ายครับ LC708DT นะครับ47แรงม้าครับเครื่องยนต์เป็น4สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ คันนี้ยางใหม่4เส้นครับเช็คร้อยเหมือนกันนะครับราคาเพียง 399,000 บาทนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นทุกคันนะครับใครที่สนใจนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเปิดในนามของบริษัทณัฐแทรกเตอร์นะครับเซอร์วิสแอนด์ซัพพลายนะครับสาขาเรานะครับมีทั้งหมด 2 สาขานะครับใกล้กันเพียง 7 กิโลเมตรนะครับถ้ามาจากอุดรก็จะ เจอสาขาใหม่ก่อนนะครับอยู่ขวามือนะครับเลยบริเวณหมู่บ้านหนองยะไซมานะครับส่วนถ้ามาจากสกลมาจากวาริชก็จะเจอสาขาหลักของเรานะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงวางจำหน่ายอยู่นะครับสนใจนะครับแวะเวียนมานะครับขอบคุณครับผม